ก็สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนะครับธนชัย ในวิชาพละศึกษานะครับสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับของการเรียนออนไลน์นะครับแล้วอีกสัปดาห์ถัดไปนะครับเราก็จะเริ่มนะครับทำการสอบกลางภาคกันนะครับ ในเนื้อหานี้นะครับก็เป็นเนื้อหาสุดท้ายแล้วนะครับใน หัวข้อนะครับในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับขั้นพื้นฐานนั่นเองนะครับจากสัปดาห์ก่อนนะครับ คุณครูก็ให้ความรู้นะครับในเรื่องของ การเคลื่อนไหวนะครับร่างกายโดยการออกกำลังกายนั่นเองนะครับการออกกำลังกายเด็กๆรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับคุณครูให้ความรู้กับพวกเราไปแล้วนะครับก็คือเป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวนะครับที่ทำให้ร่างกายเนี่ยของเรานั้นแข็งแรงนั่นเองนะครับเรานั้นสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตามที่เราต้องการนะครับขณะเดียวกันนะครับการออกกำลังกายนะครับก็ควรให้อวัยวะทุกส่วนของร่างกายของเราเนี่ยได้มีการเคลื่อนไหว อีกด้วยนะครับและ เลือกการเราควรเลือกออกกำลังกายนะครับให้เหมาะสมกับวัยเราอีกด้วยนะครับและสมรรถภาพทางกายของตนเองนั่นเองนะครับเพื่อให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงนะครับ ทีนี้เดี๋ยววันนี้นะครับ คุณครูนะครับก็ จะมาให้ความรู้นะครับในเรื่องของข้อควรปฏิบัติในการออกกำลังกายนะครับและสุดท้ายนะครับอีกอันหนึ่งก็คือประโยชน์นะครับของการออกกำลังกายนั่นเองนะครับต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายโดยการออกกำลังกายนะครับที่เราได้เรียนไปก็คือในเรื่องของ กายบริหารร่างกายนั่นเอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันก่อนเลยนะครับในเรื่องของข้อควรปฏิบัตินะครับในการออกกำลังกายนะครับ ที่เรา ต้องควรปฏิบัติกัน ก็คือ1เลยนะครับเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายนะครับให้เหมาะสมกับวัยนะครับและความสามารถของร่างกายของเรานั่นเองนะครับไม่ควรออกกำลังกายที่ยากเกินไปนะครับหรือ ที่เราไม่ถนัดนะครับ ใน กิจกรรมนั้นๆนั่นเองนะครับเราควรดูให้ดีนะครับว่าเรานั้นถนัดหรือไม่นะครับ ในเรื่องของการออกกำลังกายประเภทนี้นะครับ และ2นะครับก่อนที่เรานั้นนะครับจะออกกำลังกายนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับในเรื่องของการออกกำลังกายก็คือในเรื่องของการอบอุ่นร่างกายนะครับก่อนออกกำลังกายนั่นเองนะครับเราควรอบอุ่นร่างกายหรือ warm up ร่างกายนะครับก่อนออกกำลังกายทุกครั้งนั่นเองนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อนะครับมีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็อีกทั้งก็ยังช่วย ในการอบอุ่นร่างกายเนี่ยก็ยังช่วยให้ ป้องกันนะครับร่างกายของเรานั้น ไม่บาดเจ็บได้ง่ายนั่นเองนะครับก็ป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อนั่นเอง นะ ในการอบอุ่นร่างกายนะครับเราก็ควรที่จะอบอุ่นร่างกายนะครับ5 นาทีถึง10 นาทีนะครับเป็นอย่างน้อยเลยนะครับเพื่อให้ร่างกายของเรานั้นได้เตรียมความพร้อมนั่นเองนะครับ แล้วข้อ3นะครับข้อควรปฏิบัตินะครับในการออกกำลังกายนี้นะครับก็คือใช้ระยะเวลานะครับในการออกกำลังกายนะครับที่เหมาะสม โดยคำนึงถึงในเรื่องของสภาพร่างกายของตนเองเป็นสำคัญเลยนะครับเราก็ไม่ควรที่จะออกกำลังกายนะครับหักโหมนะครับมากเกินไปนั่นเองนะครับควรที่จะดูสภาพร่างกายของตนเองถ้ารู้สึกเหนื่อยนะครับเราก็ควรที่จะพักร่างกายของเราเสียก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเริ่มใหม่นะครับ 4นะครับอันนี้ก็เป็นการเลือกใช้อุปกรณ์นะครับให้เหมาะสมกับการออกกำลังกายของเรานั่นเอง และ5นะครับข้อควรปฏิบัติที่5นี้ก็คือไม่ออกกำลังกายนะครับขณะที่ร่างกายของเรานั้นเจ็บป่วยนะครับหรือได้รับบาดเจ็บอยู่นั่นเองนะครับเพราะถ้าเราได้รับบาดเจ็บนะครับหรือเราเจ็บป่วยก่อนเนี่ยถ้าเราไปออกกำลังกายนะครับ อาการที่เจ็บป่วยอยู่นะครับก็อาจจะหนักขึ้นก็ได้นั่นเองนะครับหรืออาจจะ เป็นเรื้อรังไปเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะ หยุดพักก่อนนะครับแล้วหายแล้วค่อยมาออกกำลังกายใหม่ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับทีนี้เรามาดูประโยชน์กันนะครับในเรื่องสุดท้ายนี้นะครับประโยชน์ของการออกกำลังกายนะครับประโยชน์ของการออกกำลังกายเนี่ยการออกกำลังกายนะครับแต่ละครั้งเนี่ย ก็ควรใช้เวลานะครับให้อย่างเหมาะสมเลยนะครับเมื่อนะครับเวลาเราออกกำลังกายแล้วนะครับรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยนะครับก็ให้เรานั้นนะครับหยุดพักนะครับ ไม่ควรที่จะไปออกกำลังกายหักโหมนะครับเพราะอาจจะทำให้กล้ามเนื้อของเรานั้นนะครับเจ็บได้นั่นเองนะครับ การออกกำลังกายนะครับก็ ควรเลือกนะครับตามความที่เราสนใจนะครับและการออกกำลังกายนั้นนะครับก็ควรที่จะเริ่มจากง่ายนะครับไปหายากนั่นเองนะครับอย่าเอายากนะครับไปหาง่ายนะครับเพราะอาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับตนเองได้นะครับเพราะเรานั้นยังไม่มีความชำนาญพอนะครับหรือจากเบานะครับไปหาหนักก็ได้นะครับซึ่งการออกกำลังกายนะครับไม่ว่าจะเป็นในลักษณะใดก็ตามนะครับก็จะได้ ประโยชน์ หลายด้านเลยนะครับ ดังนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ประโยชน์ของการออกกำลังกายนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด 4 ด้านด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านแรกเลยนะครับ ประโยชน์ของการออกกำลังกาย ด้านแรกนะครับก็คือด้านร่างกายของเรานะครับ ประโยชน์ของการออกกำลังกายเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายนะครับ แข็งแรงนั่นเองนะมีพลังนะครับในการออกกำลังกายนะครับหรือกระฉับกระเฉงนะครับ มีการเจริญเติบโตนะครับ ตามวัยอีกด้วยนั่นเอง และ ทางด้านร่างกายนะครับ ประโยชน์ของการออกกำลังกายเนี่ยก็จะมีภูมิต้านทานโรคนะครับทำให้เรานั้นไม่เจ็บป่วยง่ายอีกด้วยนะครับ ประโยชน์ที่2นะครับก็คือประโยชน์ทางด้านจิตใจนั่นเองนะครับ ในการออกกำลังกายนะครับ ประโยชน์ของมันนะครับ เราก็จะได้ในเรื่องของทางด้านจิตใจอีกด้วยนะครับ อย่างเช่นนะครับทำให้เกิดในเรื่องของความสนุกสนานนะครับ จิตใจเบิกบานนะครับ รู้สึกสดชื่นนะครับ แล้วก็รู้จักอดทนอดกลั้นด้วยนะครับ จะได้ในเรื่อง จิตใจนะครับ ประโยชน์ แล้วประโยชน์ที่3นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ก็คือ ด้านสังคมนะครับ ประโยชน์ของการออกกำลังกายในเวลาเราออกกำลังกายนะครับ เราก็จะได้พบปะผู้คนนะครับ พบปะเพื่อนใหม่ๆนั่นเองนะครับ ได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของการทำงานนะครับ อยู่ร่วมกันนั่นเองนะครับ อีกทั้งเนี่ย ในการออกกำลังกายนะครับที่เป็นทีมนะครับ หรือไม่เป็นทีมก็ได้นะครับเราก็จะได้ในเรื่องของความสามัคคีนะครับ ในกลุ่มอีกด้วยนั่นเองนะ ต่อไป สุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้ก็สำคัญเลยนะครับ ประโยชน์ของการออกกำลังกายด้านสติปัญญานะครับ ในการออกกำลังกายเนี่ยเราต้องใช้สติปัญญานะครับ สติปัญญานะครับก็จะช่วยฝึกในเรื่องของสมาธินะครับ ในการออกกำลังกายนะครับ ช่วยควบคุมนะครับ ในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็สติปัญญานะครับ ประโยชน์ของสติปัญญาเนี่ย ของการออกกำลังกายนะครับ ก็ยัง ช่วยในเรื่องของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อีกด้วยนะครับ ในการออกกำลังกาย นั่นเองนะครับ ก็ จบแล้วนะครับ ในเรื่องของ การเคลื่อนไหวนะครับ ขั้นพื้นฐานนั่นเองนะครับของ เทอมนี้นะครับ ภาคเรียนที่2นะครับกลางภาคนั่นเองนะครับที่เราเรียนมาเลยนะครับ ตั้งแต่ ธรรมชาตินะครับของการเคลื่อนไหวนะครับว่าธรรมชาติของการเคลื่อนไหวหรือธรรมชาติ ของสิ่งมีชีวิตเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ที่เราได้เรียนเด็กๆจำได้อยู่ใช่ไหมครับแล้วที่เราได้เรียนไปอีกก็มีในเรื่องของ การเคลื่อนไหวนะครับ ธรรมชาติของการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน ก็มีตั้งแต่ในเรื่องของการเดินการนั่งการยืนนะครับที่คุณครูได้พูดไปนะครับแล้วก็มีการเคลื่อนไหวง่ายๆนะครับ ตามธรรมชาติ การเคลื่อนไหวง่ายๆตามธรรมชาติก็มีอยู่3ประเภทด้วยกัน ก็มีการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับขณะอยู่กับที่การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่และการเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับและสุดท้ายนี้นะครับ ที่ เรา เพิ่งเรียนไปนะครับ ก็คือในเรื่องของการเคลื่อนไหว โดยการออกกำลังกายนั่นเองนะครับ คุณครูก็ยกตัวอย่างในเรื่องของ กายบริหาร ร่างกายนั่นเองนะครับ การบริหารร่างกาย แล้วก็การปฏิบัตินะครับในการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ประโยชน์ของการออกกำลังกาย นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับในบทนี้นะครับคุณครูก็จะออกในเรื่องพวกนี้เลยเด็กๆก็ไปอ่านหนังสือนะลูกแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ ก็จะเริ่มสอบแล้วนะครับ คุณครูก็ขออวยพรนะครับ ให้เด็กๆเนี่ยสอบได้คะแนนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาของคุณครูธนชัยนะครับให้ได้เต็มไปเลยนะครับ เดี๋ยวปีหน้านะครับ เปิดเรียนนะครับเรามาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ